ฝันเห็นแมงมุม คุณจะมีโชคอยู่ทางทิศใต้ มาจากคนผิวสองสี ช่วงนี้ระวังศัตรูคู่แข่งของคุณจ้องจะเล่นงานคุณอยู่ ด้านความรักคนโสดช่วงนี้เสน่ห์แรงเกินห้ามใจ มีคนมารุมล้อมเอาใจอย่างไม่ขาดสาย ส่วนคนมีคู่ คิดเตรียมหาฤกษ์แต่งงานไว้ได้เลย คุณมีดวงที่ต้องเดินทางในระยะนี้ ทำให้คุณจะมีโอกาสห่างเหินกับคนที่คุณรักได้ ด้านการงานและการเงิน ช่วงนี้คุณจะมีปัญหาเรื่องการประสานงาน แต่ก็จะไปได้แค่ต้องใช้ความพยายามหน่อย การงานเรียกได้ว่ารุ่งเรืองสดใส เป็นช่วงโอกาสทองของคุณเลยทีเดียว ส่วนด้านการเงิน ค่อนข้างนิ่ง รายได้อาจหดหายไปบ้างในช่วงนี้ฝันว่าแมงมุมเกาะระยะนี้คุณจะติดต่อกับคนต่างชาติ หรือมิตรสหายที่เป็นคนต่างถิ่น โดยพวกเขาเหล่านี้จะนำลาภมาให้ คุณจะมีเรื่องติดขัดไม่ราบรื่นที่มีสาเหตุมาจากคนรอบข้าง คุณจะได้รับข่าวดีเกินคาดจากเพื่อนหรือคนคุ้นเคย ด้านความรักคนโสดช่วงนี้ยังไม่เจอคนที่ถูกใจ อาจจะต้องรอไปก่อน ส่วนคนมีคู่ หากมีกิ๊ก ช่วงนี้จะกระวนกระวายใจเพราะกลัวความลับถูกเปิดเผย ต้องหลีกเลี่ยงอย่าให้เกิดชนวนแห่งความขัดแย้ง ด้านการงานและการเงินมีโอกาสปรับเปลี่ยนงาน โยกย้ายสายงาน หรือได้เลื่อนตำแหน่ง คนทำงานประจำจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานใหม่ๆ โดยเฉพาะอายุน้อยกว่า ด้านการเงินช่วงนี้จะหาเงินได้ก้อนใหญ่จากกิจการที่คุณทำอยู่